ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากะมาบ้านคุณตาสอนะคะได้ยินว่าคุณตาสอฝันแล้วนะคะ ผู้ใดมาผ่านหน้าบ้านเพิ่นก็เขียนให้ทุกคนทุกคนนะคะเพิ่นบ่เว้าอีหยังเพิ่นเขียนใส่ปอนใส่มือใส่มือให้นะคะ แสดงว่าเพิ่นได้โตดีฝันได้เลขแล้วนะคะนนทิยาก็ จะมาสอบถามว่าคุณตาสอได้เป็นโตใดนะคะ เพื่อให้เป็นแนวทางทาง เอฟ ซี ทางช่องนะคะ เขามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยเด้อค่ะเด้อมาย่ำใดก็ถ่ายดอกไม้นี่แหละค่ะ เพิ่นชอบปลูกผักปลูกดอกไม้นะคะ แม่บ้านเพิ่นเป็นคนมักสวยงามนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของบ้านนี่เนาะ
ขายล่ะเทิงลูกกัน
เบิ่งเด็กน้อยแฝดกับว่ามันแฝดเด้อค่ะเด้อเพิ่นใส่เสื้อเพิ่นชอบใส่เสื้อคือกันหลานเพิ่นนะคะ
แฝดคนละฝา
อืมแฝดคนละฝา เบิ่งกล้องดีแต่ก็ร้อนแหมบ้านเลขที่เพิ่นก็หนึ่งศูนย์ห้าหมู่สามอ้านอนบ้านเลขที่หลังนี้บ่ฝันติว่า อืม บ้านเลขที่คุณตาสอนะคะหนึ่งศูนย์ห้าหมู่สาม ตรงๆเลยเนาะศูนย์ห้าบ่มีคนฝันบ่งวดที่ผ่านมานี่
อืม
อ้ายสวัสดีค่ะ
ครับหวัดดี
ให้เขาเด้องวดนี่เด้อ
หวัด
งวดที่ผ่านมานั่นคลิปแรกบ่เข้าเนาะคลิปที่สองอัน
<laughs> บ่เข้า
ถ้าหนูจำบ่ผิดยายสอบอกว่าของเล่นร้านแตกเนาะแตกเป็นสอง่ชิ้นมันเป็นเลข
แม นแต่เป็นเพียงอ่า
ห้าศูนย์สองเนาะ
อืม
เฮาบัดเอาแต่ศูนย์สองสองศูนย์มาลงห้าศูนย์บัดบ่ลงเนาะยายสอเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อืมได้ยินข่าวว่าอันลูกหลานมาแต่ทางไกลมาเยี่ยมมายามยายสอเขียน เขียนให้ทุกคนทุกคนแม่นบ่อันแม่บ้านยายสอเว้าแม่นบ่ค่ะ
เออนอนอยู่
อืมยายสอก็เป็นคนดีเนาะบ่แพงเลข
แต่ว่ามันก็ เพี้ยน บางตัวมันก็บ่คือกันเพราะฝันแต่ละมื้อบ่คือกัน
เอาอันตะเลขออกมานี่ฝันหลายเที่ยแล้วบ่ ฝันว่าจังไดเว้าให้ลูกให้หลานฟังก่อนอย่าฟ้าวโซ่เท่ากระดานนั่น สิถามความฝันก่อน
คือฝันเนาะโอ้ยมันก็ จำได้แน่จำบ่ได้แน่
ค่ะค่ะเอาเอามอง
อืมก็ธรรมดาไอ้ความฝันผู้เฒ่า
เอามองจำได้ ค่ะ
ความฝันผู้เฒ่า
บ่ทันเฒ่าดอกจำลูกจำหลานได้อยู่คันว่าจำลูกจำหลานบ่ได้เขาจังเอิ้นเฒ่า
<laughs>
ฝันว่าจังไดค่ะ
อ่า ฝันในที่อันนี้สิ
จ้ายายสอฝันว่าจังไดงวดนี้
ตัวนี้ผันฝันเห็นเลยอืม
ฝันเห็นเป็นโตบ่
แม่น
โตแดงบ่
แดงก็มีบ่แดงก็มี
จ้าจำได้หมดสุโตแมันบ่
<laughs> จำได้
ฝันตั้งแต่ต้องวดหรือฝันเมื่อคืนนี่
บ่ฝันบาง สองมื้อที่แล้วนี่ล่ะ
อืมช่วง
บ่ได้ต่องวด
ช่วงนี้นนทิยายากแหมอันพ่อใหญ่เข้าโรงพยาบาลนะคะพ่อใหญ่ผ่าตัด
เอา
สาเหตุที่บ่ค่อยมานี่พ่อใหญ่ผ่าตัดช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปพ่อใหญ่เราเอ่อเราเป็นไส้เลื่อนนั่นไหม
อืม อืม
พาพ่อใหญ่เข้าโรงพยาบาลน้องสาวพาไปก็เที่ยวเปลี่ยนกันเนาะเอาเราไปล้างแผลยังจังซี่นะยากนำพ่อใหญ่อยู่เดี๋ยวนี้เราก็ปกติแล้วดีแล้ว
อืม
ตั้งอย่างน้ำไห้มันปลูกมันน้ำนั่นไหม
แม่นแม่นแม่น
หลักๆก็คือพ่อใหญ่นั่นน่ะเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดอยู่กสิณนั่นนะคะเลยบ่ได้มาหาตาสอ
อืม
อืมฝันเห็นเป็นตัวแดงเลยแม่นบ่
แดงแต่เป็นล่างด้วยบัด
ล่าง เป็นตัวเลขแดงๆผู้ใด
เป็นลักษณะ
ผู้ใดเขียนให้ผู้ใดเขียน
คือ บ่รู้
บ่มีคนเขียนให้
แต่ว่ามันไหลออกคือยัง หุ่นนั่นน่ะคือไหลหุ่นในโทรทัศน์ไหลเรื่อยๆๆออกมา
โอ้ ไหลมากคือเลขหุ้น
อ่า
อื ม
นี่นะนั่นน่ะที่บอก
งวดนี้เขาเด้อตาสอเด้อ
ฮะ
ให้เขาเด้องวดนี้เด้อขอจักงวดต่อเอาตรงๆ
เอา ฝันเจียวบ่ฝันเจียวไงบ่
อือ คิดว่าคิดว่าไปไสก็คิดฮอดแต่ยายสอแหมมีแต่อยากมานะ
นี่
คือแม่ดึงใจอยากให้มานั่นแหม
โอ้ยสาธุให้เขานะก็
อันละถามในกระดานนี่ผู้ใดให้
อยากให้ได้น้ำกันทุกคน ฮะ
ผู้ใดเอากระดานมาให้กระดาน
กระดานก็ไอ้ลูกชาย
ลูกชายกระดานมาให้
อืม
เห็นพอเขียนเลขใส่ตัก
เออเออเอ
โอ้ยพี่หดกองแตกพี่น้องเอ้ยผู้สนับสนุน
อกะ กะกะผู้เมียนี่แหละสั่งอ่ะ หามาให้พ่อแน่
อืมอยากให้พ่อมีกระดานขึ้นบอร์ดจังซี่บ่คะ
นั่นล่ะ อืมเอ อมันมันหากระลังกระลังอย่างบ่ต้องอันนั้นนะเอากระดาน
อ๋อเวลา
กระดานแล้วก็ลบออกลบออก
ลบได้อื
เออ
ม ดีให้เนาะลูกเพิ่นก็สนับสนุนหนูก็เลยว่าอยากให้เลขเข้าเพราะว่าผู้เพิ่นสนับสนุนก็มีผู้
โอ้ย แมน
เลขมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะผู้มักก็มีผู้บ่มักก็เพิ่นก็เบิ่งเปรียบเทียบ
แมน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 
ที่ว่าลูกชายเพิ่นน่ะแม่ดีให้สนับสนุนพ่อ อ้าวโซ่ให้เพิ่นเบิ่งแหน่เป็นโตใดบัดนี้
โอ
อธิบายไปทีละโต
้
เพิ่นเพิ่นได้กระดานไหมไหมพี่น้องนี่แหมค่ะกระดานลูกชายเพิ่นมาให้
อืม เนี่ย
แม่
เบิ่งออกบ่ล่ะ
แน่นอนขนาดเลย ออกออก
เบิ่งออกบ่เบิ่งใกล้ๆเอา
เอาพี่น้อง ป้าเลขแหม
งามบ่
มันคือมันคือสะท้อนแสงเนาะ
นี่
เฮสอหันไปทางนี้กันนะคะ
อันตั้งแต่ไอ้คนไปนั่งพร้อมหันแบบนี้
เออนี่ล่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่าโอเคแม่นบ่
ค่ะโอเคเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวโน่นนี่ย่างใกล้ๆก็ได้
อืม
<laughs> ภรรยาเพิ่นว่าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ มันเรียกเสียงเพราะว่ามันเป็นอันนี้เนาะ
โอ้ยมันก็จังด้านออกมาคำ
ออกมาทางนี้ได้บ่ค่ะ
เออคือบ่จับก่อนคือจังได
เดี๋ยวนะคะเด้อ บ่
อืมอ่า
นี่ นี่บ่เรียงแสงโอเคค่ะ
โอเคแม่นบ่
โอเค
อืม ชัดเจนเลย
ปา ดเลขไหมเอาถามทีละขั้นตอนเด้อค่ะเด้อโตทั้งๆนี่เป็นแปดเก้าบ่ค่ะ
แปดเก้า
หัวมันอยากลบจังน้อยเนาะ
เออมันเด็กเฝ้านั่นนะเฝ้า
ค่ะเอาไม่กี่มาแต้มก็ได้ ตัวทั้งๆนี่เป็นแปดเก้า ตัวที่สองนี่เป็นแปดแปดมันบ่ค่ะ
แปดแปด
ตัว รองลงมาเป็นหนึ่งสองอันที่ว่องไว้นี่แปดสามที่มาที่ไปเป็นยังไงคุณตาสอ
ที่มาที่ไปก็หลานชายผู้น้อย ขี่ให้ตาเห็นเลยเจ้า
บ่ค่ะ
เออหลานชายน้อย
บ่
ขี่เอ้าหลานกูคือขี่บ่ออก
ค่ะ
มันกี่ออก มันกี่ลักษณะคันเห็นขี่หลานทุกคนมันจะออกแปดสามทั้งนั้นเลย
อืมดีทีเนี่ยสอฝัน ฝันว่าร้านท้ายร้านขี่นี่สิออกแปดสาม
แมน เออหลานชาย
แต่ว่าเลขที่ไหลมาคือเลขหุ้นนี่เป็นแปดเก้าบ่เนี่ยสอ
มัน มันจิไหลหุ่นไหลมานี่มัน
ที่เห็นเป็นตัวแดงๆเนี่ย
มันเป็นแดง แต่ว่ามันกี่เบื้องเก้าก็ได้เบื้องเจ็ดก็ได้
เป็น อืม
เอ้ยเบื้องเก้าเบื้องแปดก็ได้นะ
อ๋อเบิ่งเก้าเบิ่งแปดก็ได้เล่นลงเล่นลงให้เป็นแปดเก้าก็แปดแปด
อืม อืม
เอาอันเอาอันนี้มาแต้มให้เพิ่นอีกแน่นี่ไหมหัวเก่ามันหายไหมคะเพิ่นย่านเพิ่นเบิ่งเป็นตัวอื่นเพราะว่าเราเราไปหลงจับนะคะเลขมันก็เลยลบจักหน่อยนะคะใจเย็นๆเด้อค่ะเด้อ
แป๊บนึงแป๊บนึง
แปดเก้า นี่นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะอันเลขหนึ่งสองนี่ที่มาที่ไปเป็นยังไงค่ะเป็น
เลขไปที่มาที่ไปเลขหนึ่งสอง มันจะเป็นลักษณะเขาเขียนใบบินให้แล้วเด้
บ่ค่ะ
เออเขียนใบบินแต่ว่าบ่เห็น แต่ว่าในสำนึกในความฝัน เลขตัวนี้มันตกเป็นหนึ่งสอง
บ่ค่ะ
ในสำนึกนะ
คิดว่าเป็นเลขหนึ่งสอง
อืมในสำนึก
ตอนตอนมันเขียนบินให้บ่เห็นเลข
บ่เห็นเลย
ใต้จิตสำนึกเป็นเลขหนึ่งสอง
แมน
อืมยายสอก็เลยลงน้ำกันเลย
อืมแต่ก็ลงไปซ้ำนี่
ถามยายสอเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่มีเลขแปดเก้า แปดแปดหนึ่งสองกับแปดสามยายสอมักโตใดหลายก็มู ถามผู้ฝันผู้เขียนนี่แหละมักโตใด ถ้าให้
มักแปดสามมักเลขหลาน
อ๋อมักแปดสามแปดเก้าบ่มักปานใดติอันที่เลขไหลมาเลือดๆเป็นเลขหุ้นเนี่ย
แปดสาม ไหลมันเป็นเลขหุ้น มัน มันเป็นบ่แน่นอนนะนะเพราะมันไหลอยู่ว่าเศร้าหุ้นมันไหลอยู่เบิดมือ
บ่ค่ะ
มันบ่หยุด
อืมแต่ว่าตอนมันไหลเห็นเป็นแบบนี้แมันบ่เป็นแปดเก้าแปดแปด
อืมยังสงสัยอะนะ
แปดแปดกับแปดเก้า
เบิ่งบ่ทัน
เบิ่งท่านแน่บ่ท่านแน่บ่ค่ะ
อืมเพราะว่ามันเลขไหลเลขเลขหุ้นมันไหลเนาะแม่นบ่ซั่นน่ะ
อืมจ้าจ้า
นั่นน่ะต้องเข้าใจตอนนั้น
จ้า เอาซูมให้เบิ่งอีกครั้งเด้อค่ะเด้อเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่ยายสอว่ามักเลขแปดสามหลายก็มู่ก็เลยวงไว้นะคะ
นี่เนี่ย
วงแปดสามไว้นี่นะคะ
อืม
นะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะเด้อ นะคะงวดที่ผ่านมาตาสอมโค้งสุดท้ายนนทิยามาตามเพิ่นก็ว่าฝันว่าของเล่นร้านเพิ่นแตกเป็นสองชิ้นนะคะ เลขมันเป็นห้าศูนย์สองแต่ว่ามาลงบัดลงแต่ศูนย์สองสองศูนย์นะคะ เลขบัดออกห้าศูนย์นะคะ งวดนี้เป็นจังซี่เดี๋ยวใกล้ๆมือนนทิยาจะมาทำ เอ่อถ่ายคลิปให้อีกเป็นโค้งสุดท้ายว่าคุณตาสอจะเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่ฝันแบบใดนะคะ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีแปดเก้า แปดแปดกับหนึ่งสองกับแปดสามนะคะ นะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้ไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะ ถ้าชอบก็ หาหยิบลอตเตอรี่เด้อค่ะเด้อถ้าบ่ชอบก็เบิ่งเป็นการบันเทิงหรือไว้เปรียบเทียบก็ได้นะคะนนทิยาก็เป็นแค่สื่อนำเสนอบ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะโศกโศกมันมันๆค่ะหวัดดีค่ะ เดี๋ยวใกล้ๆมือสิมาอยู่เด้อเพื่อตาสอฝันอีกนะคะ สิมาถามอีกอยู่ว่า ฝันเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่อิหยังสิมาค่ะ เพราะว่ามื้อนี้มันก็เพิ่งวันที่สิบนะคะ
แม่นแม่น
ใกล้มือเลขออกเพื่อตาสอฝันว่าอันนั้นอันนี้แตกจังซี่แหมบ้านเลขที่ก็ออกคักเนาะศูนย์ห้าเนาะแต่ว่าบ่ฝันเนาะงวดที่ผ่านมาเดี๋ยวนนทิยาสิมาตามใหม่
แม่น จ้าความฝันก็มาเข้าเลขหลานนี่ล่ะ
อืมของเล่นแตกนะคะ
อืม
เดี๋ยวจะมาตามใหม่เด้อค่ะเด้อขอบคุณคุณตาหลายๆเด้อค่ะที่เสียเวลามานั่งนำค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้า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 